หน้า
ตอนที่เรา
พ่อใจเย็นนะพ่อนะ
แม่จัดการเลย
เดี๋ยว
พ่อตบหน้าฉันคนเดียวอะไม่เห็นตบติดทองบ้างเลยอะ
ทุกคนหยุดเลย
เจ็บไหมเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรกันฮะสิงห์ทองบอกพ่อมาไอ้แก้วมันก่อเรื่องอะไรอีก
เปล่าครับพ่อ ไม่ได้มีอะไรเลยแค่ซ้อมดาบกันมาเฉยๆนะ
ซ้อมที่ไหนแล้วพ่อไอ้แก้วมันเมาจำหน้าไอ้ทองไม่ได้เลยต่อยหน้าพี่มันมา
ฮะ
ไม่ขอเงินไม่ให้ต่อยเลย
ไอ้แก้วเนี่ยนะโอ้ไอ้แก้ว
เดี๋ยว
ไอ้พูดทำไมวะ มึงนี่มันยังไงวะฮะ
คุณพี่ใจเย็น
จำพี่ไม่ได้นี่ก็กินเหล้าเมายาเนี่ย
คุณพี่คะ
กูบอกแล้วไม่ให้กินเหล้า
คุณพี่คะคุณพี่ใจเย็นค่ะ
เออแม่จัดการเลย
แล้ว คุณพี่ใจเย็นนะคะลูกดิฉันไม่เมาไม่เมาค่ะเมาที่ไหนดูสิยืนตัวตรงแหนวเลยค่ะ
ไม่ยอม ตบเลย
ไอ้หนูดันได้ลูกตัวเห็นไหมยืนตรงแหนวเลย
ไอ้แก้ว
ไม่เมา
มึงยืนประกบคู่แม่มึงกูมองเป็นเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ว่ะ
มึงเสือกใครหวยอีกแล้ว ไม่เมาจริงๆค่ะคุณพี่เมาที่ไหนเห็นนะ ลูกยืนตัวตรงแหนวเลย
แม่นวลจันทร์
ไม่เมาไม่เมา
ฉันบอกเธอกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าไม่ให้เข้าข้างคนผิด นี่ไอ้แก้วเมาจนจะยืนไม่อยู่อยู่แล้ว
ที่ไหนกัน
มีหนำซ้ำยังไล่ต่อยหน้าพี่มันมาเนี่ย
ใส่ลายลูก
เธอยังจะเข้าข้างมันอีกอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้เข้าข้าง
ข้างพ่อนี่เข้าข้างเลย ไอ้แก้ว
อุ้ยตายแล้วลูกแม่อยู่
มึงมันยังไงฮะมึงรู้กูบอกมึงแล้วใช่ไหมฮะ
เอ้ย
ว่าไม่ให้
พ่ออย่าพ่อ
ว่ามึงเนี่ยไม่
เอ้ย เอ้ย แม่เลย
ดึงดิดึงดิ
เหล้าเมายาเนี่ย
แม่พ่อมานี่
เอ้ย
พ่อ
โอ้พ่อ
แม่เลย
มันดึงถุงเท้ามันแกล้งพ่อ
พ่อเดี๋ยว
แม่
พ่อ
เฮ้ย
อย่าพ่อ
เดี๋ยวไม่รู้
พ่อพอเถอะ
เอ้ย
ไอ้แก้ว
เดี๋ยว
พ่อ
กูลุกแล้ว
ไอ้จิ๊บไอ้ไป ไอ้สักไกลๆอย่าให้กูเห็นหน้า
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เพื่อนเนี่ยโดนพ่อตีพ่อกระทืบเนี่ยมึงไม่ช่วยมึงวิ่งหนี กูเลิกคบมึง กูจะ unfriend มึง
โอ้เสียใจมาก
เข้าใจคบเพื่อนนะลูกนะ มันน่ารักจริงๆ
เจ็บหมดแล้วแม่
ใจเย็นพ่อมึง
จัดการเลย
เดี๋ยวแม่จัดการให้
มาตบฉันคนเดียวนะ
ก่อเรื่องได้ทุกวี่ทุกวัน
พ่อพอเถอะ พ่ออย่าไปพูดกับมันเลยสิงแก้วมันเมาอยู่นะพ่อนะ
เอาอย่างนี้ก็ได้ลูก สิงห์ทอง ในเมื่อเองเนี่ย ไม่อยากให้พ่อเนี่ยไปพูดกับมันไม่อยากให้พ่อไปดุไปด่ามันพ่อก็จะตามใจเอง แต่วันนี้เนี่ยพ่อเนี่ยมีเรื่องสำคัญเนี่ยจะบอกกับเองนะ
ครับพ่อ
เจ็บไปหมด
พ่อเนี่ย
จัดการเลย
จะพาเองเนี่ยเข้าไปในเมือง
แม่
เพื่อไปฝากเนื้อฝากตัวกับองค์จอมเจ้าชัยพร
ไปในเมือง
ให้เองเนี่ย ได้เป็นทหารรับใช้ชาติเหมือนกับพ่อ
ผมไม่ได้เป็นทหารเหรอครับพ่อ
จริงสิวะลูก
โอ้ดีเลย
ไปด้วยไปด้วย
ไปครับพ่อไป
ไปเป็นทหารใช่ไหม
ไปครับ
จับตัว
แพลตินัมเนี่ย
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
แม่ ไปเป็นทหารเหรอ
เฉยๆลูกเดี๋ยวแม่จะ
ไปด้วยไปด้วย
ใจเย็นใจเย็นลูก
เพื่อนไปด้วย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว